ไฮเก่าทักทายสบายดีที่กำลังติดตามหาโซนสอง baonoiakha อยู่เนาะมื้อนี้ baonoiakha ก็สิมา หาปูหาปลากินอยู่ในแม่น้ำไซนี่เนาะแม่น้ำน้อยๆไซนี่เนาะเพราะว่าวิถีชีวิตของ baonoiakha ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่าเวลาที่เฮามาถ่ายคลิปก็แบบว่า มาอยู่ในป่าก็แบบบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่า มารีวิวธรรมชาติหรือว่ามาแบบ มาสำรวจป่ามีหยังแดสินี่ซื่อๆเนาะเป็นจังไดก็ติดตามหาโซนไปยาวๆเนาะจังได๋ baonoiakha สิขึ้นไปอยู่เทิงหั่นน่ะสิจับปูจับปลาขึ้นไปอยู่เทิงให้ ท่านผู้ชมทุกทางเบิ่งเนาะว่า baonoiakha สิจับปลาหรือจับปูมันยังใดหั่นน่ะเป็นจังไดก็ติดตามหาโซนไปยาวๆเด้อ นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ baonoiakha ได้เห็นอันหางตัวเผิ่งนี้เผิ่งอยู่ในกกใหม่เนาะ นี่ทุกคน ไว้มื้อหน้า baonoiakha สิมาเอาเนาะว่า มื้อนี้ก็เบ็ดมาสำรวจในป่าเนาะมื้อนี้ก็เห็นตัวเผิ่งได้เนาะนี่หลานชายสองคนมานะเฮาก็เดี๋ยวนี้ก็หับปูหับปลาอยู่เนาะเจ้าน้อยก็เป็นแนวใดแล้วแม่งหาได้จักกี่ตัวน่ะเจ้าน้อยก็สิไถ่เบิ่งเนาะ นี่ทุกคน อยู่นี่ก็มี ปลาคอเนาะ มีปลาคอสองตัวพุ่นเนาะ นี่ทุกคน จับได้แล้วทุกคนนะ นี่มีสองตัวพุ่นนะ นี่หาจับได้ด้วยนี่เนาะ มีสองตัวเพราะว่า มื้อนี้ก็ดีใจเนาะนี่ได้สองตัวแล้วทุกคนนะ เจ้าหน่อยก็สิได้ย่างนี่กินเนาะ นี่ใส่ถุงไว้ก่อน อืม นี่ทุกคนจะเป็นตัวยังหุ่นเลยอันนี้ก็อยู่ในน้ำได้ทุกคนเลย เบิ่งคือว่ามันสิมีลูกเนาะ ท้องมันใหญ่ๆไว้เนาะนี่ เออมันตัวยังมันเริ่มแล้ว บ่จือเนาะ สิปล่อยมันไปเนาะ นี่เบิ่งเด้อทุกคนสิปล่อยมันไป ไป ปล่อยมันไปก่อนเนาะ นี่นี่นี่มีปลาคอตัวนึงทุกคนนะ นี่ตะกล้องซูมเข้ามาเบิ่ง นี่ทุกคน baonoiakha สิเอาตัวนี้ไปกินก่อนเนาะไปย่างกินเนาะ นี่ทุกคนได้แล้วตัวนึง ได้สามสี่ตัวเลยเด้อทุกคนเลยนี่ ปลาคอหน่อยเนาะ นี่ทุกคน อยู่นี่ก็มีตัวปูตัวนึงเนาะ คอยจับมั่งได้เนาะ นี่นี่ นี่ทุกคน วิธีการหับปูหับปลาก็บ่ได้เอาหยังมาเนาะมีแต่มือเปล่าเนาะมีแต่เอามือมันจับเอาเนาะนี่ได้ตัวปูตัวนึงแล้วทุกคน นี่ตัวใหญ่เนาะ เจ้าหน่อยก็ซีย่านตัวนี้กินเนาะ นี่จักใส่ทนก่อน
ชื่อมาบอก
นี่ได้เลยเด้อทุกคน นี่ ใส่ถุง โอ้ในน้องนี่ค่อนข้างที่จะเลิกเนาะ เลิกไรทุกคนในบกล้าเข้าไปเนาะบ่แม่งนี่มีปลากอกบ่ปลาคอบ่ยังมีบากหลายทุกคนเลยแต่บ่กล้าเข้าไปเนาะ มีแต่ขี้ตนทุกคนเลย นี่ประมาณนี้ทุกคน
Yahoo baby, Yahoo baby,
พาหลานชายสองคนมาเนาะ นี่ทุกคน ข่อยบ่คิดบ่ฝันเลยว่าแม่นางน้อยๆนี่ก็ยังมีตัวเอียงเนาะ มีตัวเอียงตัวนึงทุกคน ตัวเอียงน้อยๆเนาะ นี่ทุกคน นี่ มีตัวเอียงทุกคนเลย แม่นางน้อยๆนี่ก็ยังมีตัวเอียงนี่ทุกคน อุ้ยอุ้ย มันมึนๆหน่อยเนาะจับยากอยู่เนาะนี่แม่น้ำนี่ก็ยังมีตัวเอียงหน่อยทุกคนนะ นี่จะหน่อยย่างกินเนาะ
เดี๋ยว
ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เฮาก็หาปูหาปลามาได้ระยะหนึงแล้วเนาะหนึ่งชั่วโมงไปแล้วเนาะที่ที่พวกเฮามานะแต่บ่ได้ตัวปูตัวปลาเนาะเพราะช่วงนี้บ่ค่อยมีปูเนาะ เพราะมีชาวบ้านเขามาเอาอยู่ในนี่ตลอดเลยมันบ่มีแล้วทุกคนเลย มีได้แต่กระปูสามสองสี่ห้าตัวพุ่นเนาะนี่ได้แต่สามสี่ตัวนี่ นี่กระปูเนาะ สิย่างกินเอาเนาะ นี่มีหาตัวทุกคน ครับได้ได้ซ้ำนี่เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะไว้มื้อหน้าค่อยมาเอาใหม่เนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้กำลังย่างอันน่ะ ตัวปูตัวปลาอยู่เนาะนี่มีปลาคอหน่อยสามตัวกับตัวปูสี่ห้าตัวเนาะ แล้วก็มีตัวเอียงหน่อยตัวนึง ได้ได้ซ้ำนี่เนาะมื้อนี้เนาะ ฮอกย่างกินข้าวแล้วแล้วก็กินข้าวไปก่อนเนาะ นี่หมอมอยสุกแล้วทุกคนเลย นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็สิตานมาเพื่อกินเนาะนี่มาเพื่อดิบเฮา ย่างใหม่แล้ว เสร็จตามเพื่อกินทุกคนนะ ง่ายๆเนาะการใช้ชีวิตของ เด็กบ้านนอกบ้านนาคือเฮาก็ง่ายๆทุกคนเลย บ่ยากหลาย นี่ทุกคนมะเพ็ด แล้วก็มี ผักหอมป้อมบ่ผักซิวบ่มันยังบ่มีเนาะนี่ ใส่หอมปอมมันนี่นะ นี่หอมปอมเอามาแต่เฮือนคนเลย สิเฮ็ดเจียวกินเด้อทุกคน สิจ้ำปูจ้ำปลากินเนาะ นี่ สิตามไปเบิ่ง ใส่เกลือเป็นนัวเนาะ ง่ายๆซื้อทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ก็ฮอก ยังกินข้าวเลยเนาะ หิวข้าวแล้วทุกคนเลย บ่จำเป็นอันนั้นมันตามให้มุ่งๆก็ได้เนาะ โอ้ยแล้วหมดแล้วทุกคน นี่ทุกคนได้แล้ววันนี้นะซ้ำนี่ก็พอเนาะ นี่ตะกอนซุ่งเข้ามา นี่ คือสิเซฟดีเนาะ ใส่น้ำ นี่ได้แล้วทุกคน นี่ คือสิเซฟดีสุดเลยมันนี่นะ นี่ นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิเริ่มกินแล้วเนาะ นี่เจียวมะเขือเทียว ตามเมื่อกี้เนาะ มีผักยังบากหลายทุกคนเลย นี่มีไว้ไม่ยังหั่นน่ะค่อยสิกินให้ทำผู้ชมเบิ่งเนาะ ค่อยมากินมาปีบ่ไม่ยังหั่นน่ะ นี่ใส่แนวนี้จึงกินเนาะ แล้วก็ใส่หอมป่องหน่อยนึง นี่ทุกคน แล้วก็ใส่ผักซีเด้อ นี่ แล้วก็มีตุปูทุกคนเลย อีกอย่างหนึงต้องใส่ปูเนาะ นี่นี่นี่ นี่ทุกคน จานเพชรให้กินเด้อ นี่ตะก้อนซุ่งเข้ามาให้เบิ่ง นี่ อืม แซ่บหลายทุกคนเลย พอดีมีข้าวเหนียวได้มื้อนี้นะอืม อืมแซ่บหลายทุกคนเลย แซ่บอีหลี แซ่บหลายแซ่บหลาย จ้าเถอะจ้าเถอะอันนั้นคือ แซ่บหลายทุกคนเลย มี เมนูพื้นบ้านของเราก็เป็นนั่นนี่แหละเนาะแซ่บอีหลีทุกคนเลย <coughs> นี่ แซ่บอีหลีทุกคนนี่สองคนเนี่ยก็เริ่มกินแล้วเนาะนี่มีหลานสายสองคนเนาะ แซ่บอีหลีทุกคนเลย เป็นแนวใดก็ ติดตามหาโซนไปยาวๆเนาะนี่ เขาเจ้าจางกินมาเผ็ด โอ้แซ่บอีหลีทุกคนเลย นี่ มือก็บักเปื้องเนาะเจอเนาะมือก่อนเนาะเพราะว่าได้จกปูจกปลามานะนี่เล็กมือของ ค่อยก็มังฮัดหมดแล้วทุกคนเลย นี่เขาจะกินแล้ว นี่ คือเมีย นี่
อร่อยครับ
นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็กินข้าวกินน้ำอินเราเป็นที่เฮี้ยงหัวเลยเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่า มากินข้าวปลานาง ร้านทรายสองคนนี่เนาะ ร้านทรายสองคนก็อยู่ทางล่างนี่เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะถ้าใครมาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเด้อและอีกอย่างหนึงหั่นน่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ baonoiakha เนาะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้แหละบ๊ายบาย